สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการ ice sea you นะครับ วันนี้พามาเก็บเห็ด วันนี้เป็นมากับเจ้านาย เป็นที่ทำช่วยจ๊อบทำวีซ่าให้ เหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งในประเทศไอซ์แลนด์เลย แกก็ดูแลเนาะทุกอย่าง แกก็ดูแลวีซ่า แล้วก็ให้งานให้การทำ ตอนนี้ก็ออกจากบ้านประมาณเจ็ดโมงเช้า ออกมาเก็บเห็ด ช่วงเดือนสิงหาคมนี่ก็จะเป็นช่วงที่เขาออกมาเก็บเห็ดกัน บรรยากาศก็จะเป็นฝนตกน้อยๆธรรมดา ช่วงนี้นะเห็ดกำลังขึ้น เดี๋ยวก็จะถึง แบบว่ากันเปียกได้ข้างนอกจะชื้น แล้วก็ชุดกันหนาว พร้อมด้วยกระเป๋าแล้วก็ต้องใช้ตะกร้า เพราะว่าเห็ดจะได้ไม่ช้ำ ใช้ถุงเห็ดมันจะช้ำ แล้วก็ต้องมีมีด เห็ดคิงนะจะอยู่ในป่าสนนี้ คือลักษณะของเห็ดคิงนะครับ มันจะโผล่พ้นเหนือดินมาหน่อยเดียว แล้วก็ข้างล่าง ข้างล่างนี่ก็ต้นใหญ่มาก โอ้นี่สวย นี่ โอ้ย ดูดิ โอ้ย ข้างล่างนี่เต็มเลยเห็นไหม เห็นรากมันไหม เราก็จะเอาทั้งหมดนี่เลย อืม ปึ๊บ นี่ โอ้โห ฝีมือ เห็นไหม สองอันแล้ว นี่สวยมาก หืม ดูขนาดใหญ่เท่าหน้าเจ้านี่ เฮ้ย นี่เราได้แล้ว โอ้โห มันใหญ่มาก ใหญ่มากเลย นี่เขาเรียกเห็ดคิง โอ้ตาย นู่นมันอยู่ข้างในนั่น นี่นี่นี่ โอ้ย ตาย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 ตัว ใหญ่มาก เดี๋ยว ลากมันลึกไปถึงนู่นน่ะ นี่ โอ้ย โอ้ my god เริ่มเลย ไม่เคยได้เห็ดใหญ่ขนาดนี้ มันใหญ่มาก มันอยู่ มันลึก รากมันลึก มันอยู่ใต้ดินนู่น นี่ โอ้ย กว่าจะเจอ ขุดก่อน อืม เห็นไหม โอ้โห ใหญ่มาก นี่ ดูก็รู้ว่าเธอคงให้เขาทั้งใจ นี่เห็นไหมใหญ่มาก อุ้ย ตัวทากยี่ เห็ดคิงหรือเห็ดผึ้งนะครับ ก็จะอยู่ตามป่าสน แล้วก็จะขายได้ราคาดีมากเลยครับ กิโลนึงนี่เกือบ หนึ่งพัน บาทเลยครับ พอเราเก็บเห็ดขึ้นมาได้แล้วก็ต้องปาดเอาเศษดินออกจะได้ง่ายเวลาทำความสะอาดครับ อันนี้ก็เป็นเห็ดคิงแต่ว่ามันเล็กอยู่ครับ ถ้าเราปล่อยไว้มันก็จะโตเหมือนอันก่อนหน้านี้ครับ เห็ดคิงนี่คนจะนิยมมาหาที่สุดครับ แล้วก็รสชาติดีที่สุด คนก็พยายามหาเห็ดคิงกัน แต่มันก็หายากที่สุดเหมือนกันครับ ยิ่งถ้าได้เจออันใหญ่นี้เหมือนได้เจอทองเลยครับ มีความสุขมากเวลาที่เจอเห็ด คนอีสานเขาก็เอาเห็ดคิงเนี่ยไปทำต้มเห็ดกันครับ ก็จะใส่น้ำปลาร้าปรุงด้วยเครื่องปรุงต่างๆ รสชาติก็จะอร่อยมากเลยครับ อันนี้คือเรียกว่าเห็ดครกเนาะ เพราะว่ารูปร่างอ่ะมันจะคล้ายครกมากเลย เห็นมันจะมีบุ๋มหลุมตรงกลาง นี่ เห็นไหม มันจะคล้ายครก โอเค ได้ละ เห็ดเนี้ยอร่อยมาก มันจะรสชาติกรุบๆเวลาต้มกินกับน้ำพริกนะ กรุบๆกรอบๆ อันนี้ก็คือเห็ดครกเหมือนกันครับ เห็ดครกเนี่ยจะจะทำความสะอาดยากสักหน่อยนึง เวลาไปล้างเราต้องขูดขี้ดินออกข้างบนเนี่ยต้องขูดออกหมดเลย เป็นเห็ดที่ล้างยากที่สุดครับ ใช้เวลาทำความสะอาดนานมาก สังเกตรอยบุ๋มตรงกลางนะครับ เหมือนครก ใครเห็นเห็ดบ้างครับ มันโผล่เหนือดินขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นเอง เราต้องสังเกตดีๆ แล้วก็ถ้าเห็นสีขาวๆ ก็ขุดลงไปเลยครับ ก็จะเจอเห็ด อันนี้ก็เป็นเห็ดครกอีกเหมือนกันครับ สังเกตก็จะมีรอยบุ๋มอยู่ตรงกลาง ตัดดินให้เรียบร้อยก่อนใส่ตะกร้าครับ อันนี้เรียกว่าเห็ด เห็ดตะไคร้นะครับ ลักษณะก็จะเป็นสีเขียวๆ อันนี้คือดอกบานแล้วจะลักษณะอย่างนี้เป็นสีเขียวๆอร่อยเห็ดนี้อร่อยมาก อันนี้ก็เห็ดตะไคร้ครับ แต่ว่ายังเล็กยังเป็นดอกตุมๆอยู่ นี่คือเห็ดตะไคร้ อันนี้ก็ตะไคร้ครับ ตะไคร้นี่จะหาง่ายกว่าเห็ดอันอื่น แต่ก็จะเจออันที่บานเยอะเหมือนกัน ถ้าจะได้อร่อยต้องหาตุมๆประมาณนี้ครับ อันนี้เป็นบรรยากาศริมทะเลสาบที่เก็บเห็ด สวยไหมครับ อันนี้เป็นตะกร้าที่สองอะตะกร้าแรกนี่ได้เกือบเต็ม เหนื่อยไม่ไหวแล้วแค่นี้แหละ เดี๋ยวเจ้าก็จะกลับบ้านแล้วครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่อง ice sea you มาโดยตลอด ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามก่อนนะ กดแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อที่ว่าจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับ ก็โอกาสหน้าก็เดี๋ยวจะมีอะไรมาให้ให้พาไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็ติดตามชม episode หน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่งเหนื่อยมากออกจากบ้านแต่หกโมงเช้า งั้นแค่นี้ละครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พามาเที่ยว ไม่คิดไม่ฝันว่าครั้งหนึ่งจะได้มาอยู่ ได้มาทำงาน มันเป็นโอกาสของชีวิตที่แบบ